เตนล์ NCT ประสบอุบัติเหตุตกช่องว่างลิฟต์บนเวทีระหว่างแสดง เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นระหว่างการแสดงวันสิ้นปีของ เอส บี เอส ในงาน สองพันยี่สิบสาม เอส บี เอส กาโยเดจอน เมื่อนักร้องไอดอลหนุ่มชาวไทย เตนล์ NCT หรือชิตพล ลี้ชัยพรกุล ได้พลัดตกลงไปในหลุม ยกแบบเปิดบนเวทีอย่างไม่คาดคิด ทำให้เกิดความตื่นตระหนกและกังวลในหมู่แฟนๆ และชาวเน็ต ในฟอรัมออนไลน์ต่างๆ ชาวเน็ตแสดงความกังวลอย่างสุดซึ้ง หลังจากกิฟต์ที่จับภาพเหตุการณ์เริ่มแพร่ระบาดไปทั่วโลกโซเชียล คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นว่าเต็นบังเอิญตกลงไปในหลุมเปิด ก่อนส่วนของเขาระหว่างการแสดงเพลง Baggy Jeans ของ NCT หนึ่งสองเจ็ด แม้จะตกใจในตอนแรกแต่เต็นก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ปีนขึ้นไปบนเวทีและทำการแสดงต่ออย่างสปิริต อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้แฟนๆ และชาวเน็ตกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยและอาการบาดเจ็บของนักร้องดัง หลังจบรายการเต็นได้ให้ความมั่นใจกับแฟนๆ ผ่านการพูดคุยในโปรแกรมแชท Bubble ว่าเขาโอเค และสัญญาว่าจะอัปเดตให้ทราบหากเขามีอาการเจ็บปวดหรือไม่สบายตรงไหน เขาเขียนว่าผมโอเคดีครับ ไม่ต้องห่วง ถ้ารู้สึกเจ็บปวดจริงๆ จะแจ้งให้คุณทราบทันที สุขสันต์วันคริสต์มาสอีกครั้ง ผมรักคุณแฟนๆ ยังสังเกตเห็นความกังวลจากเพื่อนๆ สมาชิก NCT โดยเฉพาะมาร์ค ซึ่งแสดงความตกใจและกังวล รวมทั้งยังได้มีการพูดคุยไถ่ถามกับเต็นท์ขณะทำการโชว์ด้วยสีหน้าจริงจัง ในขณะที่รายละเอียดของอุบัติเหตุยังไม่ชัดเจน แต่ชาวเน็ตได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยของสถานที่แสดงโชว์ เอส บี เอส กาโยเดจอน บางคนชี้ให้เห็นว่าเวทีมีแสงไฟสลัวเกินไป โดยไม่มีป้ายไฟนีออนหรือเจ้าหน้าที่คอยแนะนำศิลปิน ในระหว่างการเตรียมการ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อศิลปินได้